ให้ทักทายกันเนาะวันนี้พามาแซ่บกับต้มแซ่บปลานิลนะจ๊ะวันนี้ ทักทายทั้งชาวเรียวชาว YouTube นะจ๊ะเพราะเรากำลังเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยควบคู่กันไปสองอย่าง เป็นคนชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอ อนาคตถ้าออกจากงานประจำแล้วเราก็จะไป กินเที่ยวทั่วไทยนะจ๊ะ พาชิมร้านอาหารแซ่บๆพาเที่ยวเมืองไทยทั่วประเทศเลยบินเที่ยวขึ้นเหนือล่องใต้นะจ๊ะขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่ไปสงขลาหาดใหญ่ภูเก็ตอะไรเงี้ย อีสานก็ไปหนองคายอะไรเงี้ยเออหนองคายก็ยังไม่ไปนะแต่อีสานบางจังหวัดก็ไปกับหมดแล้วตั้งแต่เด็กเนาะ ส่วนมากแถว สงขลาอะไรเงี้ย นราธิวาสยังไม่เคยไป ลงใต้มากสุดก็ไอหัวหินประจวบ ถึงประมาณนั้นแหละ ภาคเหนือก็สูงสุดก็อะไรวะแถวพิษณุโลกหรือเปล่าจำไม่ผิดนะ สมัยเด็กๆพ่อพา ทำงานนั่งรถส่งของอะไรเงี้ยก็ได้ไปเที่ยวด้วยเนาะ ก็จำไม่ได้แล้ว วันนี้ก็พามาแซ่บกันต่อนอกเรื่องไปหลายเรื่องแล้ว สดน้ำร้อนๆจ้า กินแซ่บเที่ยวแซ่บจ้า ติดตามมากดติดตามกันเยอะๆจะได้ให้ความรู้ไปด้วยเพราะเราก็เปิดโหมดมืออาชีพมานานแล้วสองปีแล้วนะ ปีนี้ก็จะเข้าปีที่สามแล้ว ช่องเราก็เริ่มเติบโต ผู้ติดตามก็เริ่มแบบจะครึ่งแสนละ สี่หมื่นห้าหมื่นก็ถือว่า มาไกลแล้วถ้าหลักแสนขึ้นไปก็ปังมากจ้ะรายได้ก็เยอะ ปลานิลหัวโตจ้า เต็มถ้วยเลย ชอบเป็นคนชอบสดน้ำร้อนๆ ทำกินเองกินแค่ไหนก็ได้เนาะ เมนูว่าเมนูเราก็ส่วนมากก็ทำกินเองนะ นอกจากไม่มีเวลาทำถึงจะ เข้าตลาดแล้วซื้อกับข้าวกับอะไรเงี้ย ปลาที่เราชอบกินก็มีปลาเนนปลาดุกปลาไหลนะ ปลาช่อน ปลาอะไรอีกวะนึกไม่ออก นึกภาษาไทยไม่ออกเพราะว่าพูดหลายภาษาภาษาไทยลาวเขมรไทยโคราช จำได้ไม่หมดหรอกจ้ะ อังกฤษก็พอพูดได้เนาะ speak English speak English เอออะไรวะแกง food I am food เออโอ้ ขี้ขานนึกเลยพี่น้องมันแต่ food มันแต่ food อยู่นั่นแหละอาหารอาหารอยู่นั่นแหละ ตกลงนี่จะมาสอนภาษาหรือมาไอเฮ็ดวิดีโอเนี่ย พี่น้องเบิ่งจบในคงสิหัวกันครับ ตกลงมากินอาหารให้ดูหรือจะมาสอนภาษากันวะเนี่ย เราก็มีตลกตะละไอ้ตลกบ้างอะไรบ้างเนาะนอกนอกเหนือจากเออสร้างรายได้บ้างอะไรบ้าง พบกันใหม่เมนูหน้านะจ๊ะเมนูหน้าก็จะมาแบบกินแบบพากินส้มตำข้าวปุ้นแบบแซ่บๆจวดจวดข้าวปุ้นไปเรื่อยจ้ะเออบ๊ายบายพบกันใหม่